นี่ก็ท็อป นี่ก็ท็อป อยากได้รถกระบะท็อปท็อปทักหาอู่สิครับ สวัสดีครับ ผมอู่จุนนะครับจาก MG ชอเอราวัณกลุ่มผู้แทนจำหน่ายรถยนต์อันดับหนึ่งของภูมิภาค วันนี้เรามาอยู่กับรถกระบะท็อปท็อปทั้งสองคันนี้ คันนี้นะครับเป็นกระบะแคปนะครับรุ่นท็อปเลย ส่วนด้านขวาเป็นกระบะสี่ประตูรุ่นท็อป อู่กล้าการันตีได้เลยว่ารถกระบะของเราออปชั่นดีที่สุด ออปชั่นหลักล้าน ราคาหลักแสน เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่ากระบะรุ่นท็อปท็อปสองคันนี้มีอะไรเด็ดกันบ้าง เริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนะครับ กระบะ Grand X ตัวท็อปนะครับ พร้อมล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ พร้อมระบบตรวจสอบความผิดปกติของลมยางนะครับ เป็นดิสเบรกสี่ล้อ ระบบเบรกกันล้อล็อก เอ บี เอส ด้วยนะครับ พร้อมระบบเสริมแรงเบรกด้วยอิเล็กทรอนิกส์ ควบคุมการทรงตัว ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีและควบคุมการลื่นไถล ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันด้วยนะครับ ด้านท้ายกระบะนะครับ เป็นท้ายกระบะขนาดใหญ่นะครับ ยาวกว่าเมตรเก้าเลย เมื่อดัดแปลงเนี่ยสามารถบรรทุกได้มากกว่า สาม ตันเลยครับ พิเศษ สอง รุ่นนี้มีระบบ iSmart คือระบบปฏิบัติการอัจฉริยะนะครับ และพิเศษสำหรับรุ่นนี้นะครับ สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ตัวท็อป สามารถสตาร์ทรถและเปิดปิดแอร์ผ่านสมาร์ทโฟนได้สำหรับ สอง รุ่นนี้นะครับ เป็นเบาะหนังสี two-tone เพิ่มกับความพรีเมียมให้กับรถ และในหน้าจอกลางนะครับ ขนาด สิบ นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และระบบ Android พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังครับ มัลติฟังก์ชัน และมีระบบ Push Start นะครับ พิเศษสำหรับรุ่น สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ เรายังสามารถสตาร์ทรถและเปิดปิดแอร์ผ่านสมาร์ทโฟนได้นะครับสำหรับห้องผู้โดยสารตอนหลังนะครับ เรายังมีแอร์มาให้นะครับ ตรงคอนโซลกลาง เพิ่มความเย็นสบายให้กับผู้โดยสารตอนหลังได้มากขึ้นด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เรามีโปรโมชั่นนำเสนอนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแคปยกสูงนะครับ ตัวท็อป ราคาปกติอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นเจ้าของได้ในราคาพิเศษ หกแสน เอ็กซ์ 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 นะครับคันนี้ ส่วนคันนี้นะครับตัวท็อปยกสูง สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับอออกรถศูนย์บาทนะครับ พร้อมชุดแต่งเต็มครบคันเลยครับ การันตีได้เลยนะครับว่า ออปชันนี้เป็นออปชันที่ดีที่สุดถ้าเทียบกับราคารถนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อหรือทักหาอู่ได้เลยนะครับ ต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็มีบริการจองรถเซ็นสัญญาส่งมอบรถกันทั่วประเทศเลยครับ อู่กล้าการันตีได้เลยว่าโปรนี้ดีที่สุดครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ